ทีนี้เดี๋ยวเราไปแล่ทางด้านของจังหวัดนครศรีธรรมราชกันมั่งค่ะ โดยที่นครนะคะก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการควบคุมตรวจสอบกระบวนการผลิตและจำหน่ายสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ระดับจังหวัดค่ะ
อืม
นายไตรรัตน์ชัยรัตน์ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการควบคุมตรวจสอบกระบวนการผลิตและจำหน่ายสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ ค่ะระดับจังหวัดครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหกตามที่กรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะได้ประกาศการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ส้มโอทับทิมสยามปากพนังค่ะทะเบียนเลขที่ห้าห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่หกตามที่กลุ่มตัวแทนผู้ผลิตส้มโอทับทิมสยามจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะก็นำโดยนายอิมรอนแสงวิมานและนางอัมพรสวัสดิ์สุขได้มีการยื่นคำข้อขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ส้มโอทับทิมสยามปากพนังแรกวันที่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสามกรมทรัพย์สินทางปัญญาค่ะก็ได้มีการประกาศขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ส้มโอทับทิมสยามปากพนังเมื่อวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าจำนวนสามสิบเอ็ดรายสี่สิบเอ็ดแปลงสามร้อยห้าสิบแปดรายหนึ่งงานพื้นที่อำเภอปากพนังเนี่ยมียี่สิบเก้ารายอำเภอเมืองหนึ่งรายและก็เป็นผู้ประกอบการหนึ่งแห่งโดยระดับความหวานของผลผลิตค่ะอยู่ที่ เก้าจุดสอง ไปจนถึง สิบสามจุดเก้า องศาบริกกันเลยค่ะ
ครับที่ประชุมก็ได้แจ้งคำสั่งจังหวัดแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการควบคุมตรวจสอบกระบวนการการผลิตและจำหน่ายสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จังหวัดนะครับก็มีผู้ว่าของคอนนี่แหละเป็นประธานและมีคณะกรรมการหน่วยที่เกี่ยวข้องมีภาคเอกชนมีกรรมการที่มีอำนาจตรวจสอบผู้ผลิตนะครับจำหน่าย ในการเสนอกรมทรัพย์สินทางปัญญาอนุญาตเพิกถอนการใช้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับพ้นการพิจารณาอนุญาตเพิกถอนการใช้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์รวมทั้งกำกับดูแลนะครับกระบวนการตรวจสอบการใช้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวกับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ครับก็จะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบควบคุมสินค้านะครับนะเมื่อมีผู้ผลิตผู้ประกอบการยื่นคำขอใช้กรา จี ไอ ตรงข้อนะเมื่อกรมทรัพย์สินทางปัญญาจะออกหนังสืออนุญาตเนี่ยให้ใช้กล้าเนี่ยนะครับทางภูมิศาสตร์ไทยเนี่ยก็ต้องมาแจ้งอย่างสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครเพื่อมอบให้กับผู้ที่ขออนุญาตใช้กล้าต่อไปไม่ใช่ใครที่มาติดก็ได้นะครับกล้า
อืม นั่นแหละค่ะ
กล้ากล้าได้นะ
สินค้า จี ไอนี่แหละนะคะเป็นส้มโอทับทิมสยามปากพนังอีกหนึ่งของดีเมืองคอนนั่นเองค่ะ
จีไอจี ไอ อ่ะ